สวัสดีค่ะวันนี้มาทำพับนะ อาจจะมาให้ดู นี่ก็จะมีลูกพลับที่มันแห้งก็จะประมาณนี้นะนี่ ถ้ามันมีส่วนที่ไม่ดีก็ เราจะไปตัดออกนะคะตรงนี้ นี่ก็ยาวไปนู่น วันนี้หนูมาทำพับกับแม่ <laughs> ให้หน่อยให้หน่อย แม่สวัสดี งานที่เกาหลีนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ อาราไบเกาหลี ไม่หนักอย่างที่คิด
อืมไม่หนักอย่างที่คิด
อืมแต่ก็คิดหนักมาก
แล้วสวย
<laughs> คิดหนักมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่แพ็คกันนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ จันนาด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 า
พรุ่งนี้ทำเมี่ยงปลาเผาดีกว่าค่ะ
พี่คนสวยติดสติกเกอร์ให้ดูหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายค่ะ
คนสวยของอาราไบนี้นะคะ นะติดสติกเกอร์ ดู นี่นะคะ นี่ เราก็จะแพ็คแล้วก็ติดแบบนี้นะคะ
อ่า
นี่ สวยๆมาดู
เดี๋ยวทำให้ดูอันหนึ่งนะคะ ลูกพับค่ะ
งานอาราไบด้วยจ้า
หนักนะเนี่ย
หนักมากเลยงานหนักมาก
เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ
นั่งทั้งวันเลย
ดักด้านหมดแล้วค่ะ
<laughs> ดักด้านหมดแล้วค่ะ
เจ้าก็นั่งดอกกันนั่นน่ะ
เฮ็ดอิหยังอ่ะ โอ้ย
นี่จ้ะ
นี่ โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ผู้สาวผู้สาว <laughs>